การเก็บเกี่ยวกระเทียมด้วยเครื่องจักร สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการเก็บเกี่ยวกระเทียมด้วยเครื่องจักรในฮอกไกโดกันค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือไร่กระเทียมในเมืองชิปูเบสึ เจ้าของชื่อว่าคุณมิยานิชิ บ้านนี้เขาปลูกข้าวบรอกโคลีแล้วก็กระเทียม ในฮอกไกโดจะเริ่มเก็บเกี่ยวกันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ก็คือต้องรอให้ใบมันเหลืองแบบนี้เลยถึงจะเก็บเกี่ยวได้ ส่วนนี้คือเครื่องจักรสำหรับเก็บเกี่ยวกระเทียม ก่อนอื่นก็คือต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเอาใบกระเทียมข้างบนออกก่อน จากนั้นก็ขับเอารถเก็บกระเทียม ให้ไปอยู่คร่อมบนแปลงกระเทียม จากนั้นก็กดให้เครื่องทำงาน เครื่องมันก็จะขุดเอาหัวกระเทียมที่อยู่ในดินขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าหัวกระเทียมของเราจะบอบช้ำนะคะ เพราะไอ้ตัวที่หมุนๆอยู่นั่นมันเป็นยาง มันนิ่มกว่าที่เราคิดมากเลย และตอนนี้บนพื้นก็เต็มไปด้วยหัวกระเทียม หน้าที่ต่อไปของเราก็คือต้องเก็บหัวกระเทียมเหล่านี้ไปใส่ในตะกร้า แล้วก็นำไปคัดแยกต่อไป เรื่องขั้นตอนการคัดแยกนั้น ไว้เราทำคลิปแยกอีกทีนึงนะคะ เพราะมันมีรายละเอียดเยอะมาก ภาพตอนทำงานก็จะเป็นประมาณนี้ คนที่ขับรถเก็บกระเทียมก็คือคุณมิยานิชิ ส่วนคนที่คอยเก็บกระเทียมอยู่ข้างล่างก็คือคุณแม่ของเขา พอเก็บจนเต็มตะกร้าแล้ว ก็ให้ยกตะกร้าไปไว้บนรถ เท่านี้การเก็บกระเทียมก็เป็นอันเสร็จ บอกเลยว่าการมีเครื่องมือเนี่ยมันช่วยประหยัดเวลาได้มากๆ ที่เก็บมาได้จนเต็มรถเนี่ยเขาใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง แล้วในช่วงนั้นตอนที่เขาเก็บกระเทียมกัน เราก็ได้มีพาคนไทยที่เป็นผู้เข้าร่วมโครงการทดลองใช้ชีวิตในชนบทฮอกไกโด 5 วัน ไปช่วยเขาเก็บกระเทียมใส่ตะกร้าด้วย กลิ่นกระเทียมนี่หอมฟุ้งเลยค่ะ ย้ำอีกครั้งว่าโครงการนี้ไม่ใช่โครงการหางาน แต่เป็นโครงการท่องเที่ยวชนบทค่ะ ใครชอบคลิปการเกษตรแบบนี้ฝากติดตามกันด้วยนะ ไว้เราจะลงให้ดูอีกเยอะเลย วันนี้ไปแล้ว